สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวพนมพรนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 90 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 90 เซนติเมตรค่ะจำนวนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ โปงกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1 ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไป นะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นะคะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะจับริบบิ้นสอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปนะคะ สอดลอด3เส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะ จับตะแคงมาด้านนี้ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะบิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นะคะดึงมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้นนะคะ นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ ปิดมาด้านนี้ค่ะ มันกลับมา พับด้านหลัง นะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะกลับขึ้นไป นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็สอดขึ้นไปเหมือนกันเลย นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวพนมพรนะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ